สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการกดเคลมเหรียญ Crypto ฟรีนะครับผมกดฟรีได้ทุกๆ 1 นาทีนะครับก็มีเหรียญ Crypto ตามนี้เลยนะครับเราสามารถกดรับได้เลยทุกเหรียญนะครับเหรียญละ 1 นาทีนะครับในการกดเคลมเหรียญตรงนี้นะครับใครที่กำลังมองหาเหรียญ Crypto ฟรีที่ไม่ต้องลงทุน สามารถทำเงินได้จริง แล้วก็รับเงินเข้ากระเป๋าทันทีเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูในคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปนี้ด้วยเดี๋ยวผมจะสอนว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรนะครับครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนลนะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการเคลมเหรียญ Crypto ฟรีนะครับที่ไม่ต้องลงทุนสักบาทเดียวนะครับทำบนมือถือได้เลยจะเป็น Android iOS แล้วก็คอมพิวเตอร์สามารถกดเคลมรับเงินเข้ากระเป๋าของเราได้เลยนะครับตรงนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่ามันเป็นการทำฟรีไม่ต้องลงทุน ยอดเงินที่เราจะได้รับจากการกดเนี่ยมันอาจจะได้ไม่เยอะนะครับถ้าคุณเดือดร้อนเงินที่อยากจะใช้เงินนะครับต้องการใช้เงิน 100 200 300 บาท หรือว่า 500 บาทต่อวันเนี่ยเป็นไปไม่ได้เลยที่เราจะทำเงินได้ถึงขนาดนั้นนะครับเพราะว่ามันเป็นช่องทางการรับฟรีที่ไม่ต้องลงทุน แต่เราสามารถเก็บทีละเล็กทีละน้อยไว้ในกระเป๋าของเราไว้ได้นะครับพอราคามันขึ้นสูงเนี่ยเราค่อยทำการขายเป็นเงินบาทได้เหมือนกันนะครับสิ่งแรกเลยที่เราจะต้องมีในการกดเคลมเหรียญ Crypto ตรงนี้เนี่ยก็คือกระเป๋า Crypto นะครับที่มีชื่อว่า FaucetPay ที่ผมเปิดอยู่ตรงนี้นะครับเราไม่สามารถใช้กระเป๋าอื่นได้เลยนะครับต้องเป็นกระเป๋า FaucetPay เท่านั้นนะครับใครที่ยังไม่มี FaucetPay เนี่ยไปสมัครให้เรียบร้อย วิธีการสมัครผมจะแนบรายละเอียดไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้สำหรับกระเป๋า FaucetPay นะครับส่วนใครที่มีกระเป๋า FaucetPay อยู่แล้วจำอีเมลของตัวเองไม่ได้ แต่ว่าเราเข้าสู่ระบบได้อีเมลของ FaucetPay เนี่ยเราตั้งไว้อย่างไรเราก็มากดที่รูปโปรไฟล์ของเราด้านบนขวามือตรงนี้เลยพอเรากดเข้ามาแล้วเนี่ยให้เรากดไปที่การตั้งค่าบัญชีนะพอเรากดเข้ามาแล้วเนี่ยตรงนี้เนี่ยมันจะมีอีเมลของเรานะครับที่อยู่อีเมลนะให้เราจำอีเมลตรงนี้หรือว่าใช้อีเมลตรงนี้นะครับในการเคลมเหรียญรับเงินเข้ากระเป๋านะครับพอเราได้รับอีเมลตรงนี้มาแล้วเดี๋ยวผมคัดลอกให้ดูเลยนะครับกดคัดลอกไว้นะจากนั้นเนี่ยก็กดมาที่หน้าแดชบอร์ดนะครับตรงหน้าแผงควบคุมตรงนี้นะครับตรงหน้านี้เนี่ยมันก็จะแสดงนะครับธุรกรรม FaucetPay ล่าสุด 10 รายการนะครับมันก็จะขึ้นตรงนี้นะครับ1รายการที่ผมกดเคลมเหรียญมาเนี่ย 0.0006 ดอลลาร์นะครับเป็นเหรียญของเฟโยล่านะครับเหรียญเฟนะได้รับมานะครับ 0.12 เฟนะครับในวันที่ 16 พฤศจิกายนเดี๋ยวผมจะกดเคลมเหรียญให้ดูนะครับว่าเหรียญที่เรากดเคลมเข้ามาเนี่ยมันจะเข้ามาในกระเป๋าของเราหรือเปล่านะครับลิงก์การกดเคลมนะครับของเว็บไซต์นี้นะครับมีชื่อว่า claimfreecoin.io นะครับเป็นการกดเคลมเหรียญ Crypto ที่ไม่ต้องลงทุนและก็ไม่ต้องสมัครนะครับลิงก์การกดเคลมเหรียญเนี่ยผมจะแนบไว้ตรงคอมเมนต์นะตรงคอมเมนต์ปักหมุดนะครับเราสามารถไปกดลิงก์เข้ามาได้เลยพอเรากดลิงก์เข้ามาแล้วเนี่ยถ้ามันเข้ามาที่หน้าเหรียญแบบนี้นะครับถ้ามันเข้ามาหน้าเหรียญแบบนี้นะครับผมวิธีการนะครับให้เรากดตรงนี้นะครับเนี่ยมันจะมีคำว่ารับบิตคอยฟรี faucet นี้ต้องมีบัญชี FaucetPay เพื่ออ้างสิทธิ์นะครับรับ2ซาโตชิ ทุกๆ 1 นาที คุณเหลือสิทธิ์การอ้างนะครับในการกดเคลมเนี่ยทั้งหมดของวันนี้เนี่ย 91 ครั้งสำหรับเหรียญ Bitcoin วันนี้เราก็กดไป 91 ครั้งนะครับตรงนี้เลย วิธีการนะครับให้เราใส่อีเมลลงในช่องตรงนี้นะครับเห็นไหมที่ผมใส่ไว้นะใส่อีเมลลงไปเป็นกระเป๋า FaucetPay จากนั้นกดเข้าสู่ระบบ แล้วก็ทำการแก้ captcha นะครับแล้วเราก็กดตรวจสอบ captcha ด้านล่าง ถ้าเราทำในมือถือเนี่ยถ้ามีโฆษณาเด้งเราก็ค่อยๆกดไปนะพอเรากดเสร็จเรียบร้อยแล้วด้านล่างเนี่ยมันจะมีคำว่าไปที่ลิงก์ของผู้สนับสนุนนะกดเข้าไปเลย พอเรากดเข้ามาแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นหน้าเว็บโฆษณาแบบนี้นะครับให้เราแก้ captcha นะครับผมแล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่าง กดคลิกที่นี่เพื่อดำเนินการต่อนะครับทำทั้งหมด 3 รอบนะครับทำเหมือนเดิมเลยนะครับนี่ครับกดแก้ captcha แล้วก็กดคลิกที่นี่เพื่อดำเนินการต่อ จากนั้นนะครับผมก็ให้เรารอเวลาอีก 10 วินาที พอครบเวลาตรงนี้แล้วเนี่ยมันก็จะมีด้านล่างเนี่ยให้เรากดเพื่อที่จะรับลิงก์นะเนี่ยครับเลื่อนลงมาด้านล่างกดรับลิงก์ได้เลย พอเรากดรับลิงก์เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ครับมันก็จะบอกว่า2ซาโตชิของ Bitcoin เนี่ยถูกส่งไปยังบัญชี FaucetPay ของคุณเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้คือการกดเคลมเหรียญ Bitcoin 1 เหรียญนะครับต่อมาด้านล่างนะครับมันก็จะมีคำว่าแชร์ลิงก์นี้กับเพื่อนของคุณเพื่อรับค่าคอมมิชชั่นเพิ่มอีก 50% เราสามารถใช้ลิงก์ตรงนี้ในการแชร์หรือว่าในการแนะนำเพื่อนเพิ่มเพื่อที่จะรับในส่วนของ Bitcoin เพิ่มเติมได้ สมมุติว่าเพื่อนกดเคลม1ครั้งเพื่อนได้ไป2ซาโตชิเราได้รับมา 50% ก็คือ1ซาโตชิจากเพื่อนของเรานะครับผมอันนี้คือการแนะนำเพื่อนนะเราจะแนะนำหรือว่าไม่แนะนำก็สามารถถอนได้ ต่อมาถ้าเราอยากจะกดเคลมเหรียญที่2นะครับคือเหรียญต่อไปเนี่ยให้เราดูที่ด้านบนซ้ายมือตรงนี้จะมีคำว่ารับเหรียญฟรีกดเข้าไปเลย มันก็จะเด้งกลับมาที่หน้าเว็บไซต์แบบนี้นะครับยินดีต้อนรับสู่เคลมฟรี claimfreecoins นะครับ1เหรียญเรากดเคลมไปแล้วนะครับก็คือ Bitcoin จากนั้นเราก็มากดเหรียญที่2วนไปจนถึงเหรียญสุดท้ายนะครับพอเราวนมาถึงเหรียญสุดท้ายแล้วเราก็เลื่อนขึ้นกลับมาที่ด้านบนกดเริ่มใหม่นะครับทำแบบนี้จนครบทุกเหรียญนะครับเพราะว่าทุกเหรียญเนี่ยมันจะมีจำนวนจำกัดก็คือ 91 ครั้งต่อวันนะครับอันนี้เราจะได้รับในส่วนของเหรียญ Dogecoin นะครับอยู่ที่ 85,000 850,000 ซาโตชินะครับกดได้ 91 ครั้งเหมือนกันนะครับแล้วก็ทำเหมือนเดิมเลยนะครับแบบนี้กดเคลม captcha นะครับก็คือทำแบบนี้วนไปเรื่อยๆเก็บเหรียญฟรีที่ไม่ต้องลงทุนใครที่มองว่ามันได้น้อยก็ไม่เป็นไรเนาะอันนี้เป็นสายฟรีที่มันไม่ต้องลงทุนเสียเงินนะครับก็ใช้ในช่วงเวลาว่างของเรานะครับในการกดก็ได้คุณจะกดภายในระยะเวลากี่วันกี่นาทีกี่ชั่วโมงก็ได้นะก็แล้วแต่เรานะครับบางคนก็ถามว่าเอ้ยกว่าจะได้เงิน10 บาทเนี่ยใช้เวลานานไหมอันนี้ก็แล้วแต่นะครับว่าเราจะทำได้แค่ไหนนะเพราะว่าเว็บไซต์นี้เนี่ยมันเป็นเว็บฟรีนะครับที่มันไม่ต้องลงทุนนะเราก็แค่ทำแค่เนี้ยวนไปเรื่อยๆนะครับตามระยะเวลาที่เราพอจะว่างทำนั่นเองนะครับในช่วงราคาเหรียญที่มันกำลังถูกนะครับผมเราก็สามารถเก็บได้พอราคาเหรียญมันขึ้นมันก็อาจจะเป็นมูลค่าในตอนนั้นได้เหมือนกันเหมือนกับการหยอดกระปุกออมสินไว้1บาท2บาทหยอดไปเรื่อยๆพอครบสิ้นเดือน1ปีนะครับมันก็จะเป็นเงินก้อนเพิ่มขึ้นมาอันนี้เป็นรายได้เสริมนะครับอันนี้ผมเคลมไปแล้วสำหรับเหรียญ Dogecoin เรียบร้อยนะครับเราก็ทำต่อไปเรื่อยๆจนครบทุกเหรียญนะครับแล้วก็วนมาเรื่อยๆจนครบทุก ขีดจำกัดของการกดนะนี่ประมาณนี้เดี๋ยวเราเข้ามาดูในกระเป๋าของเราที่เรากดเคลมไปนะให้เราดูที่แท็บรายได้ตรงนี้ก่อนนะครับอันนี้ผมมีคงเหลือนะครับเป็นเหรียญทั้งหมด 46.12 เหรียญรวมที่เข้ามาวันนี้เนี่ย 0.0006 นะ1รายการที่เข้ามาเดี๋ยวผมจะกด refresh นะอันนี้ผมกด refresh ไปเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้ก็เป็นยอดเงินที่ผมกดเคลมไปเมื่อกี้นะครับมีเหรียญอะไรบ้างเหรียญแรกที่ผมกดไปเนี่ยก็คือเหรียญเฟนะครับเหรียญเฟเนี่ยก็คือเข้ามาแล้วคือรายการนี้เลยนะครับแล้วก็เหรียญที่2เป็น Bitcoin ก็คือ BTC 2 Satoshi แล้วก็จะเป็นเหรียญที่3ก็คือ Dogecoin นี่ครับที่ผมกดเคลมไปนะเดี๋ยวแปลภาษาให้ดูจะได้ชัดๆกันนะครับว่ามันเป็นเว็บไซต์นี้จริงหรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวซูมให้ดูนะตรงนี้นะครับเห็นไหม claimfreecoin.io นะครับเป็นชื่อของเว็บไซต์นี้เลยนะครับนี่ครับ claimfreecoin นะครับผมได้เงินจริงแน่นอนกดเคลมปุ๊บเงินก็เข้ามาที่กระเป๋าของเราเลยเราไม่ต้องรอนานนะแล้วก็กดเคลมได้ทุก1นาทีทุกเหรียญนะครับทุก1นาทีนะแล้วก็กดเคลมฟรีไปเรื่อยๆจนกว่าจะครบ91 ครั้งต่อ1เหรียญนะครับถามว่าเรากดเคลมทั้งหมดแล้วเนี่ยมันจะได้เงินประมาณกี่บาทอันนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับเราก็ลองกดเคลมดูแล้วก็ลองดูในกระเป๋าของเราว่าเหรียญทั้งหมดที่เรากดมาเนี่ยให้เราดูตรงนี้นะเหรียญทั้งหมดที่เรากดมาเนี่ยครบ91 ครั้งทุกเหรียญแล้วเนี่ยมันจะรวมเป็นเงินกี่ดอลลาร์ตรงนี้เนี่ยมันก็จะขึ้นให้เราดูนะถ้ามันรวมเป็นดอลลาร์ตรงนี้แล้วสัก1 2 3 4 ดอลลาร์เนี่ยเราก็เอาไปคำนวณค่าเงินบาท1ดอลลาร์เท่ากับ 35-36 บาทไทยณตอนนี้เราก็เก็บยอดตรงนี้เนี่ยไปเรื่อยๆได้เลยนะครับอันนี้คือการกดเคลมฟรีเรื่อยๆเลยนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมใครสนใจก็ลองไปกดเล่นดูได้นะครับได้เงินเข้ากระเป๋าแบบฟรีเลยนะครับถึงแม้ว่าจะได้น้อยแต่ว่าเรากดได้เรื่อยๆฝากกดไลค์กดติดตามเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ